จงหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนี้แหละ อย่าใส่ใจกับอะไรทั้งนั้น ใครจะยืนเอาก้นขึ้นฟ้าก็ช่าง อย่าไปเอาใจใส่ อยู่แต่กับลมหายใจเข้าออก ให้ความรู้สึกกำหนดอยู่กับลมหายใจ ทำอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ไปเอาอะไรอื่น ไม่ต้องคิดว่าจะเอานั่นเอานี่ ไม่เอาอะไรทั้งนั้น ให้รู้จักแต่ลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก พุทเข้าโธออก อยู่กับลมหายใจอย่างนี้แหละ เอาอันนี้เป็นอารมณ์ ให้ทำอยู่อย่างนี้จนกระทั่งลมเข้าก็รู้จัก ลมออกก็รู้จัก ลมเข้าก็รู้จัก ลมออกก็รู้จัก ให้รู้จักอยู่อย่างนั้น จนจิตสงบ หมดความรำคาญ ไม่ฟุ้งซ่านไปไหนทั้งนั้น
มาพักกายพักใจกันนะ ให้เราหลับตาของเราพอสบายๆ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราให้สบาย แล้วน้อมนำใจของเราให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างสบายๆ ให้เราปลดปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคน สัตว์ สิ่งของ เรื่องราวต่างๆทั้งหลาย ให้ปลดปล่อยวางทิ้งไปให้หมด ให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการพักกายพักใจ ให้เราผ่อนคลายอย่างสบายๆ ปล่อยใจของเราให้ผ่อนคลายอย่างสบายๆ โดยที่เราไม่ต้องนึกกังวลถึงเรื่องราวใดๆ ให้ใช้เวลานี้ในการพักใจของเรา เติมพลังใจให้กับชีวิตของเรา การพักใจนี้เองจะเป็นจุดกำเนิดของความสุขที่แท้จริง ความสุขที่สร้างได้ด้วยตัวของเราเอง เป็นความสุขที่เราไม่ต้องไปแสวงหาจากภายนอก ดังนั้นการพักใจจึงมีความสำคัญ ให้เราพักกายพักใจ อยู่กับความสุข ความสบายกันไปสักครู่หนึ่งนะ
พูดถึงเรื่องของบารมี บารมีมีอยู่ 10 ประการ อยู่บ้านก็สร้างได้ คือ 1. รู้จักให้เป็นทานบารมี 2. กาย วาจา ใจดี เป็นศีลบารมี 3. บวชกาย บวชจิต เป็นเนกขัมมะบารมี 4. หมั่นศึกษาธรรม เป็นปัญญาบารมี 5. ละความชั่ว เพียรแต่ความดี เป็นวิริยะบารมี 6. ทนอารมณ์ต่างๆได้ เป็นขันติบารมี 7. พูดจริง ทำจริง เป็นสัจจะบารมี 8. มีปณิธานใจ เป็นอธิษฐานบารมี 9. รักกว้างใหญ่ เป็นเมตตาบารมี และสุดท้าย 10. รู้ปลงวางได้ เป็นอุเบกขาบารมี